你好สวัสดีค่ะ你好吗สบายดีไหมคะ很高兴认识你ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
B P M F，爸爸陪妈妈放风筝。
พบกับรายการภาษาจีนพาเพลิน ที่จะพาคุณเรียนรู้อย่างสนุก มีความสุขไปกับโลกแห่งภาษาจีน ที่ห้องเรียน RTI
口渴了要喝水，机器洗，鸡蛋奇异果西瓜。
ถ้าพร้อมแล้วไปเข้าห้องเรียนกันเถอะ各位同学大家好สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟัง RTI ที่รักและเคารพทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียน RTI กับดิฉันเจนเจนเหล่าชื่อในสัปดาห์นี้นะคะ เรายังคงอยู่กับเนื้อหาของบทที่ 6 ในหนังสือเรียนชุดมาเรียนภาษาจีนกันเถอะเล่มที่ 2第六课我们下个月搬家บทที่ 6พวกเราย้ายบ้านเดือนหน้า โดยเนื้อหาในบทเรียนวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนไวยากรณ์คำว่าชง เต้า ซึ่งเป็นไวยากรณ์ที่ใช้เพื่อบอกระยะทางจากไหนถึงไหนหรือบอกช่วงเวลาได้ด้วยนะคะ มีวิธีใช้อย่างไรและมีตัวอย่างประโยคอะไรที่สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ไปรับฟังพร้อมกันในรายการเลยค่ะ เรามาดูไวยากรณ์คำว่าชงจุดจุดจุด เต้าจุดจุดจุดนะคะ ไวยากรณ์นี้เป็นไวยากรณ์เพื่อบอกว่าจากที่ไหนถึงที่ไหนนะคะชงแปลว่าจาก เต้าแปลว่าถึงค่ะ เพราะฉะนั้นในส่วนของจุดๆๆนะคะ เราก็จะสามารถเติมสถานที่ได้นะคะ อย่างเช่นจาก A ถึง B ก็คือจากสถานที่ A ถึงสถานที่ B หรือว่าจากช่วงเวลาก็ได้นะคะ อย่างเช่นจากวันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็จะใช้ไวยากรณ์นี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างประโยครูปแบบแรกนะคะ ก็คือจากสถานที่ A ถึงสถานที่ B นะคะ ก็คือชง A 到 B เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ从我家到超级市场开车只要5分钟。从我家到超级市场开车只要5分钟ประโยคนี้แปลว่าอะไรเอ่ย จากบ้านฉันไปที่ไหนคะ จากบ้านฉันถึงซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะ จากบ้านฉันไป超级市场ซุปเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยขับรถใช้เวลาเพียง 5 นาทีเท่านั้น开车只要5分钟ขับรถใช้เวลาเพียง 5 นาทีเท่านั้นนะคะ หรือตัวอย่างถัดมาค่ะ从我家到公司开车只要15分钟从我家到公司开车只要15分钟ประโยคคล้ายกับประโยคแรกเลยนะคะ ความหมายของประโยคนี้แปลว่า จากบ้านฉันไป公司ก็คือบริษัทนะคะ จากบ้านฉันถึงบริษัทเนี่ยขับรถใช้เวลาเพียง 15 นาทีค่ะ从我家到公司开车只要15分钟ขับรถแค่ 15 นาทีเท่านั้นนะคะหรือมาดูตัวอย่างบทสนทนาถัดมาค่ะ สมมุติว่าเราจะถามเพื่อนว่าจากบ้านเธอไปสวนสาธารณะเนี่ยต้องเดินกี่นาที ต้องเดินไปสวนสาธารณะเนี่ยกี่นาทีนะคะ เราก็สามารถถามว่า从你家到公园走路要走多久从你家到公园จากบ้านเธอไปสวนสาธารณะ到公园นะคะ走路เดินเนี่ย要走多久ประโยคนี้นะคะ走路要走多久ประโยคนี้แปลว่าเดินเนี่ยจะต้องเดินนานแค่ไหนต้องเดินใช้เวลานานแค่ไหนนั่นเองค่ะ从你家到公园走路要走多久สมมติว่าจากบ้านเราเนี่ยเดินไปสวนสาธารณะใช้เวลาเพียงแค่ 5 นาทีเท่านั้นนะคะ เราก็สามารถตอบว่า走路只要5分钟走路只要5分钟ก็คือเดินเนี่ยใช้เวลาแค่ 5 นาทีเท่านั้น เพราะฉะนั้นใกล้มากๆเลยนะคะ5分钟5 นาที เรามาดูตัวอย่างประโยคสนทนาในชีวิตประจำวันกันบ้างค่ะ从曼谷到台湾坐飞机要3个半到4个小时。从曼谷到台湾坐飞机要3个半到4个小时ประโยคนี้แปลว่าอะไรเอ่ย เรามาดูความหมายกันค่ะ นั่งเครื่องบินจากกรุงเทพถึงไต้หวันต้องใช้เวลา 3 ชั่วโมงครึ่งถึง 4 ชั่วโมง从曼谷到台湾จากกรุงเทพถึงไต้หวัน曼谷到台湾นะคะ กรุงเทพถึงไต้หวัน坐飞机นั่งเครื่องบิน要3个半到4个小时นั่งเครื่องบินเนี่ยต้องใช้เวลาเท่าไหร่คะ3个半ก็คือ 3 ชั่วโมงครึ่ง 到4个小时到แปลว่าถึงใช่ไหมคะ ถึง 4 ชั่วโมงนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะแปลว่าจะใช้เวลา 3 ชั่วโมงครึ่งถึง 4 ชั่วโมงนะคะ三个半到4个小时มาดูตัวอย่างถัดมานะคะ从台北到高雄坐高铁只要2个小时从台北到高雄坐高铁只要2个小时ประโยคคล้ายๆกันกับประโยคเมื่อตะกี้นี้เลยค่ะ จากไทเปถึงเกาสงนั่งรถไฟความเร็วสูงใช้เวลาแค่ 2 ชั่วโมง从台北到高雄จากไทเปถึงเกาสงนะคะ坐高铁นั่งรถไฟความเร็วสูงเกาเถี่ยแปลว่ารถไฟความเร็วสูง只要两个小时只要ในที่นี้นะคะ แปลว่าใช้เวลาแค่两个小时2ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ มาดูอีกประโยคนึงในชีวิตประจำวันที่เป็นประโยชน์มากๆนะคะสำหรับใครที่อยู่ข้างนอกแล้วก็อยากจะถามทางว่าจากตรงนี้ไปรถไฟฟ้าเนี่ยจะต้องเดินยังไงไปยังไงนะคะ ประโยคนี้จำไว้เลยนั่นก็คือ请问从这里到捷运站怎么走？请问从这里到捷运站怎么走คำว่า请问นะคะ เป็นการเริ่มต้นประโยคคำถามด้วยความสุภาพนะคะ เป็นการขออนุญาตถามหน่อยว่า从这里จากตรงนี้นะคะ从这里จากตรงนี้到捷运站ถึงสถานีรถไฟฟ้านะคะ到捷运站捷运站เนี่ยแปลว่าสถานีรถไฟฟ้าค่ะ怎么走怎么走แปลว่าไปยังไงนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นในประโยคแบบนี้สามารถเปลี่ยนคำว่าเจียยินจันเป็นสถานที่อื่นที่ต้องการไปได้นะคะ สมมติว่าเราอยากจะถามว่าจากตรงนี้ไป ธนาคารไปยังไงค่ะ เราก็เปลี่ยนคำว่าเจียยินจันเป็นอิงหังอิงหัง เรามาทบทวนกันนะคะ请问从这里到银行怎么走？请问从这里到银行怎么走？ไม่ทราบว่าจากตรงนี้ไปธนาคารเนี่ยจะต้องไปยังไง หรืออีกสถานที่หนึ่งนะคะ สมมติว่าเราจะไปโรงพยาบาลค่ะ เราก็ถามว่า请问从这里到医院怎么走？请问从这里จากตรงนี้到医院ถึงโรงพยาบาลเนี่ย怎么走เดินไปยังไงไปยังไงนะคะ ก็อย่าลืมจดไว้แล้วก็นำไปใช้ในชีวิตประจำวันกันค่ะ ไวยากรณ์คำว่า从到นอกจากจะใช้บอกสถานที่นะคะ จากสถานที่ A ไปสถานที่ B แล้วนะคะ ยังสามารถบอกช่วงเวลาได้ด้วย ยกตัวอย่างเช่น จากวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ เราก็จะพูดว่า从星期一到星期五从星期一到星期五สมมติว่าเราต้องทำงานตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เราก็จะพูดว่า我从星期一到星期五都要工作。我从星期一到星期五都要工作。ฉันต้องทำงานตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ หรือว่าถ้าเราต้องทำงานตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะคะ เราก็เปลี่ยนวันจันทร์ถึงวันศุกร์เป็น 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นค่ะ我从早上8点到下午6点都在工作。我从早上8点到下午6点都在工作。ฉันทำงานตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น早上8点8โมงเช้า下午6点6โมงเย็น都在工作ทำงานทั้งวันเลยนะคะ หรือบางคนอยากจะบอกว่าฉันทำงานตั้งแต่เช้าจรดเย็นนะคะ ตั้งแต่เช้าจรดเย็น ใช้ไวยากรณ์นี้ได้เหมือนกัน从早到晚从早到晚นะคะวลีนี้แปลว่าตั้งแต่เช้าจรดเย็นค่ะ หรือว่าทั้งวันนั่นเองนะคะ我从早到晚都在工作。我从早到晚都在工作。ฉันทำงานตั้งแต่เช้าจรดเย็น พูดถึงสำนวน从早到晚ตั้งแต่เช้าจรดเย็นก็ต้องบอกว่าเป็นสำนวนที่ใช้บ่อยมากๆในชีวิตประจำวันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างประโยคเพิ่มเติมกันนะคะ ตัวอย่างแรก他从早到晚都在照顾小孩。他从早到晚都在照顾小孩。เธอดูแลลูกตั้งแต่เช้าจรดเย็นนะคะ他从早到晚ก็คือตั้งแต่เช้าจรดเย็นเนี่ย都在照顾小孩照顾小孩แปลว่าดูแลเด็กดูแลลูกๆนะคะ ดูแลเด็กตั้งแต่เช้าจรดเย็นค่ะ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ这家咖啡店从早到晚都有人。这家咖啡店从早到晚都有人。ร้านกาแฟร้านนี้มีคนอยู่ตลอดทั้งวันนั่นเอง这家咖啡店ร้านกาแฟร้านนี้从早到晚ก็คือตั้งแต่เช้าจรดเย็นเนี่ย都有人มีคนตลอดทั้งวันค่ะ มาดูประโยคถัดมาค่ะ老板从早忙到晚连吃饭的时间都没有。老板从早忙到晚，连吃饭的时间都没有。เถ้าแก่ยุ่งตั้งแต่เช้าจรดเย็น แม้แต่เวลากินข้าวยังไม่มีนะคะ หรือว่าจนไม่มีเวลากินข้าวนั่นเองค่ะ从早忙到晚สำนวนนี้ก็แปลว่า ยุ่งตั้งแต่เช้าจรดเย็นนะคะ从早ตั้งแต่เช้า忙แปลว่ายุ่ง到晚จนถึงเย็นนะคะ连吃饭的时间连แปลว่าแม้แต่吃饭的时间เวลากินข้าวนะคะ连吃饭的时间都没有แม้แต่เวลากินข้าวเนี่ยก็แทบไม่มีเลยค่ะ都没有แปลว่าไม่มีเลย ช่วง正能量语录คำคมพลังบวก สำหรับช่วง正能量语录คำคมพลังบวกวันนี้นะคะ ขอเสนอสำนวนที่ว่า世上从不缺少机会，只是缺少发现机会的眼睛。สำนวนนี้แปลว่า บนโลกใบนี้ไม่เคยขาดโอกาส ขาดแค่ดวงตาที่มองเห็นโอกาสค่ะ世上世上คำนี้นะคะ แปลว่าบนโลกใบนี้คำว่าชื่อมาจากคำว่า世界世界ที่หมายถึงโลกนะคะ世界上从不缺少机会机会ก็คือโอกาส缺少ก็คือขาดนะคะ不缺少ก็คือไม่ขาดค่ะ从不缺少机会สำนวนนี้ก็แปลว่าไม่เคยขาดโอกาสนะคะคำว่าชงปู้ในที่นี้นะคะ หมายถึงว่าตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้ไม่เคยนะคะ从不缺少机会ไม่เคยขาดโอกาสค่ะ只是缺少发现机会的眼睛只是缺少缺少เมื่อกี้เราบอกไปแล้วนะคะ แปลว่าขาด只是แปลว่าแค่ค่ะ แค่ขาดอะไรคะ ขาดดวงตานะคะ发现机会的眼睛ขาดดวงตาที่มองเห็นโอกาส发现机会ก็แปลว่ามองเห็นโอกาสนั่นเองค่ะ ซึ่งก็ทำให้นึกถึงอีกสำนวนหนึ่งนะคะ ที่บอกว่าโอกาสเนี่ยมีไว้สำหรับคนที่เตรียมพร้อมนะคะ เพราะงั้นขอให้ทุกคนเนี่ยเตรียมความพร้อมเรียนภาษาจีนเพื่ออาจจะสามารถนำไปใช้ในอนาคตได้สำหรับภาษาจีนพาเพลินในวันนี้คงต้องลากันไปก่อนแล้ว กลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ